พบกันอีกครั้งนะคะกับ GU Auto Detailing Studio นะ หรือ Solar Gard บางนากิ่งแก้วสุวรรณภูมินะคะ วันนี้พามาพบกับ Toyota ATIV นะที่เข้ามาติดตั้งฟิล์มกรองแสง Solar Gard Black Phantom รอบคันนะคะ ก็สำหรับคันนี้เองเนี่ยรอบคันเพื่อนๆจะเห็นว่าให้ความมืดนอกสว่างในนะคะให้ความเป็นส่วนตัวอย่างดีแบบนี้เลยนะ นี่แล้วก็ให้โลโก้เท่ๆแบบนี้ไปด้วยนะ ให้รู้ว่าเราใช้ฟิล์มแบบ Interbrand นะคะ กับรถของเรานะ ก็ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ สนใจนะ ฟิล์มกรองแสงดีๆ Black Phantom เป็นหนึ่งในฟิล์มตัวเลือกนะสำหรับรถรุ่นนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าระดับความกรองแสงเนี่ย มันช่วยเรากรองแสงดีแบบไหนนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงนะ สำหรับภายในตัวรถนะคะ นี่มาดูพร้อมๆกันนะ ในตัวรถ คันนี้เป็น บี พี เอช หนึ่งห้า ความเข้ม หกสิบ รอบคันเลยนะ รวมไปถึงบานหน้าด้วย ทัศนวิสัยที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้เลย นะ มองกระจกบานหลังก็ยังมองได้ดีอยู่นะ บานข้างก็เช่นกัน หากเพื่อนๆสนใจงานบริการดีๆเจ๋งๆแบบนี้ก็จะสามารถติดต่อทางร้านได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Facebook Messenger หรือทางโทรศัพท์ แล้วพบกันนะคะ